ก่อนมารับเชื่อในพระเจ้านะคะ ก็ที่มีปัญหาก็คือเรื่องครอบครัว เรื่องการมีสันติสุขในครอบครัว เรื่องการงาน คือเรามาร่วมทำธุรกิจกับลูกชาย และเราก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินค่ะ หลักๆเลยคือเรื่องเงิน จนแบบก็เลยบอกว่าแม่อยู่ไม่ได้แล้ว ก็เลยกลับไปอยู่บ้านสักพักนึง นะคะ เราอยากมีชีวิตใหม่อยากเดินทางใหม่ อยากแบบมีชีวิตที่แบบปรับเปลี่ยนใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สาก็มีเพื่อนที่เขารับเชื่อพระเจ้าที่สวีเดนนะคะ ก็คือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเขา แล้วเราก็อยากมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเขา เราเลยแบบเดินเข้าหาพระเจ้าเลย เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตใหม่จากพระเจ้า เกิดการที่พระเจ้าอวยพรเรื่องการงานเรื่องสันติสุขในครอบครัวหลักๆเลย จากที่เราแบบทะเลาะกันเราก็ไม่คุยกันเป็นปีเลย ตอนที่เกิดการคืนดีก็วันนั้นที่บอกว่าไปบัพติศมาในน้ำมาครึ่งวันใช่ไหมที่กลับมานานแล้วเราก็ไปหาลูกที่ร้าน แล้วก็เลยบอกว่าลูกมาให้แม่กอดน้อย แม่อยากกอด เขาก็เลยว่า มาทำไมใครบอกให้มาเขาพูดแบบนี้ แล้วเราก็ร้องไห้ ฟูมฟายคือเราอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าขอให้เขาปรับเปลี่ยนหัวใจเราก็อธิษฐานแบบนี้นะตอนเช้าเลย8 โมงกว่าคือวันที่ลูกทักหาไอ้เราก็แบบ โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า รับฟังเสียงเราว่าเรา ร้องขออะไรนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้กับพี่สามาปัจจุบันครอบครัวตอนนี้ก็มีสันติสุขอยู่ด้วยกัน4คน ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับลูกมีความรู้สึกว่าเราอิ่มใจเราภูมิใจว่าเราเดินมาถูกที่แล้วนะเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้เราต้องไปประกาศเรื่องของพระเยซู
ก่อนจะมารู้จักพระเจ้าเราทำงานรับเหมาก่อสร้างตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ก่อนที่เรารู้จักพระเจ้า เรามีปัญหาหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการเงินการงาน ทุกอย่างเศรษฐกิจพันตัวไปหมด ทีนี้เราก็ คุยกันไม่รู้เรื่องภายในครอบครัว ทีลูกก็ไปทางแม่ก็ไปทางพ่อไปทาง เราก็เลย ไม่มีสันติสุขในครอบครัวเลยโอ้เราแย่มากเงินเราก็แทบจะไม่เหลือถ้าปล่อยถึงเดือนนี้เราไม่รอดแน่ เรา มืดแปดด้านเราไม่รู้จะปรึกษาใคร เราเคยร่วมงานกับอาจารย์ไผ่ก็ทำงานกับแกหลายปีคนไว้ใจที่สุดก็คืออาจารย์ไผ่ แกก็เลยประกาศเลยให้มาที่คริสตจักร พอเรามาวันแรก หลังจากอาจารย์เทศเสร็จเหมือนเราแบกอะไรไว้หนักๆมันโล่งไปหมดเลยทุกอย่าง พอกินข้าวเสร็จมีสายโทรศัพท์สายหนึ่งเรียกเรามา ชวนไปดูงานพอเราไป ปุ๊บเขาก็โอเคเลยเขารับงานเราเลยก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ คุยกับเขาเรียบร้อยตกลงกับเขาแล้วเขาก็ โอนเงินให้งวดแรกเลยก็ขอบคุณพระเจ้า ก็เห็นอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเจ้าให้ แล้วเรา ก็มาอาทิตย์ที่สองเราก็ เห็นการอัศจรรย์หลายอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็ชวนลูกๆแรกๆก็ลูกสาวจาก2ก็เป็น3ตอนนี้ก็ครบหมดทุกคนแล้วในบ้านหลังจากนั้นภายในครอบครัวเราจากไม่มีสันติสุข เราก็เริ่มพูดคุยกันเรื่องงานเรื่องปัญหาทุกอย่างเราก็เริ่มเข้าใจกันมีแสงสว่างก็เห็นรอยยิ้มการพูดคุยที่เมื่อก่อนคุยเอาแต่ใจตัวเองก็คุยแบบภาษาพระเจ้าคุยแบบเย็นลงทุกอย่าง แล้วเพื่อนบ้านเขาก็มองเราว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนี้ ทำไม คุยกันเสียงดังแต่ตอนนี้มีแต่เสียงหัวเราะ ก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ ก็เราอยากแบ่งปันพี่น้องที่ชุมชนโนนรังนะครับ ตอนนี้ ก็มีพันธกิจที่โนนรัง เริ่มแล้วก็คือมีที่หมู่บ้านเริ่มไปตัดผมก็เห็นการอัศจรรย์ก็เห็นอัศจรรย์จากคนถือไม้เท้าค้ำยันเดินได้ แบบอัศจรรย์กับตา แล้วก็มีญาติที่รับเชื่อด้วยกันเมื่อก่อนเดินไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม้เท้า ไม่ต้องใช้แล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ภารกิจที่นนลังก็เห็นความเติบโต ขึ้นเรื่อยๆ อยากจะหนุนใจพี่น้องเปิดใจกับพระเจ้าแสงสว่าง จะเกิดขึ้นสันติสุขจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น กับครอบครัวเหมือนดั่งครอบครัวของข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับ